ให้ดูหน่อยให้ดูหน่อย เฮ้ยมันต้องรอเจ้าของเพลงมันต้องรอครบ อะไรนะคะ สอนก่อน แม่แล้วเราไม่ใช่เจ้าของเพลงด้วยสิประเด็นน่ะ สอนได้เหรอเลยเหรอโอเค อนุญาตโอเคได้เรากันเลยใครทำการบ้านมาเต้นเต้นไปด้วยกันนะคะ ขั้นแรกต้องพนมมือใช่ไหมอย่างนี้พนมมือ แล้วมันจะร้องว่า รบกวนให้เธอหนู สักหน่อย ต้องสามทีรบกวนชี้ทางไปถึงใจเธอหน่อยนะ หากฉันทำตัวน่ารักอยากให้เธอลองพิจารณา จะเป็นเด็กดีให้เธอได้สัญญา นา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 แบบว่าให้ลองมารักกัน ไม่น่าเชื่อว่า
อย่าบอกนะว่าวันนี้พวกเราจะ